ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ Ksspeed นะ วันนี้วันดีนะครับ เย็นๆหน่อยก็ วันนี้ลูกค้ามารับรถนะครับ ลูกค้าดูจากเพจมาแล้วก็สนใจปุ๊บทักเข้ามาแวะเข้ามาหาเลยวันนี้นะครับเดี๋ยว
มาดูเมื่อเช้า
ได้ครับนี่ครับคุณเอ๋นะครับกับพ่อและแม่เนาะอันนี้มาจากไหนนะครับ มาจากไหนเอ่ย
จากแถวสายไหม
สายใหม่นะอ่าครับ มาเห็นรถแล้วเป็นไงบ้างตรงปกไหม
มาเมื่อเช้าอืม
นะ มาเมื่อเช้าเห็นรถดูในออนไลน์นะครับ แล้วก็มาหารถ
กี่ชั่วโมงอนุมัติ
เจอรถแล้วก็ทำซื้อกับไฟแนนซ์ด้วยนะครับเซ็นกับทางธนาชาติ
กี่ชั่วโมง
ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากเซ็นหนึ่งชั่วโมงนะครับ อนุมัติเลยนะลูกค้านะท่านใดที่สนใจนะครับ หารถนะครับ บอกเลยมาร้านเรานะ Ksspeed ตรงปกแน่นอนนะครับ มาแล้วตรงปกแน่นอนแล้วก็เงื่อนไขดีไฟแนนซ์ออกง่าย
ตรงป่งไหม ถามพี่เขาหน่อย
นะ นะตรงปกไหมตรงปก <laughs> นะนะครับ
ตาตั้มบริการดีไหมครับ
นะนะ
บริการดี
สนใจ
แนะนำครับ
แวะมาหาตั้มคนดีคนเดิม
อ่าบริการถึงใจนะครับ
<laughs> เนาะก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ